สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดิวสเตียนอันเวลเอกติเก้ landing ถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เจ้าสมหงแดงอย่างเป็นทางการโดยค่าตัวมหาศาล หกสิบเก้า ล้านปอนด์ครับ ตู้สายตาจับจ้องในที่สุดฮูโกเอเกติเก้ก็ได้เหยียบแผ่นดินอังกฤษนะครับหลังเที่ยวบินเจ็ตส่วนตัวที่ล่าช้ามาจากเมื่อวานเดินทางถึงเมืองลิเวอร์พูลในเช้าวันนี้โดยมีคลาสเอ็มวาลาโกเอเจนต์คู่ใจนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการเจรจาในดีลนี้ ร่วมเดินทางมาด้วยเพื่อจัดการเอกสารขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การย้ายทีมครั้งนี้ครับลิเวอร์พูลและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตบรรลุข้อตกลงโดยค่าตัวเบื้องต้น สูงถึง หกสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับหรือ แปดสิบ ล้านยูโร โดยจะมีโอกาสพุ่งทะยานสู่ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์หากนักเตะทำผลงานได้ตามเงื่อนไขโบนัสที่ตกลงกันไว้หรือ add-on เหตุใดจึงล่าช้าเบื้องหลังความล่าช้าเล็กน้อยก็มาจากการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับที่หนึ่งระบุนะครับว่าทั้งสโมสรและทีมงานของนักเตะตัดสินใจเลื่อนเที่ยวบินจากวันจันทร์เพื่อรอให้เอกสารสำคัญบางอย่างเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้การเปิดตัวดาวยิงชาวฝรั่งเศสต้องเลื่อนออกไปเพียงเล็กน้อย เครื่องจักรสังหารประตูคนใหม่ของหงแดงทำไมลิเวอร์พูลถึงทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้สถิติคือคำตอบนะครับฮูโกเอเกติเก้โชว์ฟอร์มระเบิดในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ด้วยการซัดไปถึง ยี่สิบสอง ลูกกับอีก สิบสอง อาซิสต์ในการลงเล่นเต็มฤดูกาลแรกกับแฟรงก์เฟิร์ตตอกย้ำถึงสถานะหนึ่งในกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดของยุโรปนะครับเส้นทางของเขาก็ถือว่าก้าวกระโดดนะครับจากการย้ายทีมแบบยืมตัวมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่แฟรงก์เฟิร์ตจะใช้ออปชั่นซื้อขาดด้วยราคาเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรและกำลังจะสร้างกำไรอย่างมหาศาลนะครับจากการขายต่อให้กับลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะฮะ โคตรโหดเลยนะฮะสุดๆไปเลยแฟรงก์เฟิร์ตกำไรเพียบ ด่วนหลังปิดดีลฮูโกเอกิติเก้ลิเวอร์พูลยังไม่จบตลาดแต่เพียงเท่านี้รายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน ลิเวอร์พูลไม่หยุดช็อปเล็งโรดริโก้อีซักแทนดีอาร์ตเกฮีขึ้นแท่นเป้าแนวรับ ลิเวอร์พูลโคตรโหดเลยนะฮะเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องสุดๆโดยเล็งดึงโรดริโก้หรืออีซักแทนลุยดีอาร์ตหากปล่อยซบไบเยิร์นพร้อมหมายตามาร์เกฮีกับตันพาเลตเสริมแกร่งในแนวรับก่อนตลาดปิด แนวนี้ไผสีสูพี่น้องลิเวอร์พูลนะครับยังคงขยับตัวในตลาดการสแกนตั้งแต่ฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเบนจาคอบนักข่าวกีฬาคนดังในอังกฤษและฟาบริซิโอ โรมาโนเทียหนึ่งนักข่าวจากอิตาลีรายงานตรงกันว่าหากการขายลุยดิอาร์ตให้กับบาเยิร์นมิวนิกลุล่วงจริงตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้สโมสรจะเดินหน้าเสริมแนวรุกในทันทีโดยหนึ่งในชื่อที่ถูกระบุอยู่ในลิสต์ของหงแดงได้แก่โรดริโก้ ปีกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดขณะที่อเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวหลักของนิวคาสเซิลก็ยังไม่ได้ถูกตัดชื่อออกจากทางเลือกอย่างเป็นทางการโอ้ยคือรวยคักรวยแน่เถอะน้องบัตตานีทางด้านแนวรับลิเวอร์พูลก็เตรียมเสริมเซ็นเตอร์แบ็กอย่างน้อยอีกหนึ่งรายก่อนตลาดปิดด้วยหลังปล่อยจาเรลคอนซไป สู่เบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่อาจเปิดรับข้อเสนอและโอกาสย้ายออกจากทีมไปสู่เรอัลมาดริด โดยทีมจึงจับตามองไปยังมาร์คเกฮีกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเป็นที่ชื่นชอบของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูล ตอนนี้บาเยิร์นนะครับมีแนวโน้มยื่นข้อเสนอรอบใหม่เพื่อปิดเดลดีอาร์ตให้ได้เร็วที่สุดขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีเป้าหมายสำคัญในการเติมผู้เล่นสองตำแหน่งหลักก่อนปิดตลาดได้แก่กองหน้าริมเส้นและเซนเตอร์แบ็กนะฮะ โคตรโหดเลยพี่น้องเอ้ยได้รุ่นนี้นะครับสองดิวบัตตานีเอาคักคัก สะเทือนตลาดการซื้อขายครับยูเวนตุสเดินเกมใหญ่ทาบดาร์วินนูเยสหงแดงตั้งป้ายราคาหกสิบล้านยูโร ที่ตูรินอิตาลีนะครับวงการฟุตบอลยุโรปสั่นสะเทือนอีกครั้งสมาลายยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่อิตาลีตกเป็นข่าวเตรียมเปิดฉากเจรจาครั้งสำคัญเพื่อกระชากตัวดาร์วินนูเยสหัวหอกดีกรีทีมชาติอุรุกวัยของหงแดงลิเวอร์พูลมาเสริมความคมในแดนหน้าตามการรายงานล่าสุดนะครับจากลาสเตมป้าสื่อชื่อดังของอิตาลีนะฮะ จุดยืนต่างขั้วหงแดงต้องการขายขาดแต่ม้าลายหวังยืมก่อน โอ้ยสิไม่หายืมยังสื่อสดรถประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองก็คือดีลนี้นะฮะมันอยู่ที่เงื่อนไขทางการเงินโดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของนูเยสไว้สูงถึงหกสิบล้านยูโรประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความคาดหวังและศักยภาพของดาวยิงรายนี้ อย่างไรก็ตามยูเวนตุสต้องการใช้โมเดลที่ชันฉลาดกว่านั้นโดยเสนอสูตรยืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดพร้อมแนบเงื่อนไขบางประการซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ม้าลายหวังที่จะใช้เพื่อบริหารความเสี่ยงทางด้านการเงินและอาจเป็นกุญแจสำคัญในการต่อรองเพื่อให้ได้ตัวนักเตะมาครอบครองโดยที่ไม่ต้องทุ่มเงินก้อนโตในทันที อนาคตของนูเยสบนทางแยกความเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ายูเวนตุสกำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมและชื่อของดาร์วินนูเยสคือเป้าหมายสำคัญและเป้าหมายลำดับต้นๆที่พวกเขาต้องการบทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรยูเวนตุสจะสามารถโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลยอมรับข้อเสนอรูปแบบยืมตัวได้สำเร็จหรือไม่หรือหงแดงจะยืนกรานในราคาหกสิบล้านยูโรเท่านั้นแฟนบอลทั่วโลกต้องเกาะติดสถานการณ์ตลาดการนักเตะ ในช่วงสมัยนี้อย่างใกล้ชิดเพราะอนาคตของดาร์วินนูเยสกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะฮะน่าจะ ขายแน่นอนนะฮะเพราะดูแล้วใช้เงินไปเยอะต้องขายออกบ้างนะครับเดี๋ยว อันเข้ามาตรวจสอบมันสิแย่ อยู่หงหรือย้ายเปิดเรทต้นสกัดใหม่ฤดูกาลหน้าของนูนเยสนะครับ เบ็ดสามหกห้าร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับยังคงมองว่ามีโอกาสสูงทีเดียวที่ดาร์วินนูนเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อในฤดูกาลหน้า ขณะที่หากการย้ายทีมก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับกลายเป็นลีกที่มีโอกาสมากที่สุดแซงหน้าสโมสรในยุโรป ยุนเยสย้ายมาจากเบนฟิก้ามาร่วมทัพหงแดงในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรณตอนนั้นแต่กลับไม่สามารถเรียกฟอร์มอย่างคงเส้นคงวาออกมาได้โดยซีซั่นล่าสุดออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกแปดนัดและลงตัวสำรองถึงยี่สิบสองเกมขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์เรื่องวินัยการเล่นและการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายอยู่บ่อยครั้งนะครับ แม้ล่าสุดจะยิงไปสี่ลูกในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นปีนี้ รวมถึงซัดแฮตทริกใส่สโต๊กซิตี้ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่กระแสเรื่องการย้ายทีมก็ยังคงไม่จางหายเพราะลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับหัวหอกคนใหม่ ทั้งอเล็กซานเดอร์อิซัก จากนิวคาสเซิล และตอนนี้ก็เพิ่งปิดดีลฮูโก้เอกิติเก้ที่เพิ่งปิดดีล มาจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเอกซึ่งส่งผลอนาคตและบทบาทของนูนเยสลดน้อยลงไปอีกอย่างไรก็ดีนะฮะเบ็ดสามหกห้าบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายเจ้าดังในอังกฤษยังคงมองว่ามีโอกาสสูงทีเดียวนะครับที่นูนเยสจะได้อยู่ในแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลต่อไป โดยเรทจ่ายต่ำกว่าทุนนะครับแปดต่อสิบเอ็ดก็คือแทงสิบเอ็ดจ่ายแปดไม่รวมทุน เมื่อพิจารณาสถานการณ์หลังสูญเสียดิโกโจต้าไหนจะอนาคตของลุยส์ ดิอาซที่ยังไม่แน่นอนที่เป็นข่าวกระแสรายวันกับทุกๆวัน ทั้งสโมสรบาร์ซ่าและบาเยิร์น แต่ต่อเมื่อมีการย้ายทีมเกิดขึ้นโดยเฉพาะหากมีศูนย์หน้ารายใหม่ย้ายมาการโยกย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเนื่องจากนักเตะมีแนวโน้มเปิดรับข้อเสนอจากฝั่งตะวันออกกลางนะครับโดยเปิดใจไว้ที่ห้าต่อสี่แทงสี่จ่ายห้าไม่รวมทุนขณะที่ความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเริ่มลดลงโดยเฉพาะกรณีของแอตมาดริดและนิวคาสเซิลที่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน อัตราพลูต้นสกัดใหม่ของดาร์วินนูเยสนะครับในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก จากเบ็ดสามหกห้ามีอย่างนี้เต็งหนึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแปดต่อสิบเอ็ด เต็งสองนะครับไปสู่สโมสรลีกซาอุดิอาระเบียห้าต่อสี่เต็งสามแอตมาดริดสิบสองต่อหนึ่งเต็งสี่นิวคาสเซิลสิบสองต่อหนึ่งเต็งห้านาโปลีสิบสี่ต่อหนึ่งและเต็งหกนะครับอตาลันตาสิบหกต่อหนึ่งนะครับ ส่วนยูเว่เพิ่งมาให้ความสนใจล่าสุดนี่เองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ